สวัสดีครับมาพบกับเซลโยนแล้วนะครับที่เต็นท์ปฏิพัทน์ออโต้นะครับวันนี้เซลโยมีรถดีๆเด็ดๆมาให้นะครับเป็นตัว MG นะครับ ZS 1.5ออโต้นะครับปี2021ลยนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับนี่สีขาวนะครับตัวนี้สวยงามเลยก่อนชมรถนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับสีขาวเดิมนะครับจากศูนย์เลยนะครับตัวนี้การันตีสีเดิมนะครับ แ็กอลอยเดิมจากศูนย์เลยนะครับสวยงามน,นี่ครับผมเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังมีนะครับสวยงามเลยนะครับสีขาวแลดูสวยเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน นี่สวยเลยนะครับตัวนี้ภายในน็อตเดิมนะครับสีเดิมสวยงามมากภายในนะครับลิมิเต็ดมากเลยนะครับนี่เลยครับ MG ขึ้นชื่อว่ารถหรูนะครับฮัลโหล MG นะครับสวยงามมากเลยนะครับนี่จอแอนดรอยนะครับผมสวยงามมากนะครับคันนี้ นี่ครับ MG สีขาวนะครับปี2021นะครับปฏิพัฒ์ออโต้าขายที่519,000บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับทักมาคุยรายละเอียดกับเซลล์ได้เลยนะครับ